สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรตในมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่7กันยายน2567นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่7กันยายน2567นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบให้ลุ้นกัน1คู่นะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1ครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่12นะครับเดินทางมาถึงรอบ4คนสุดท้ายรอบตัดเชือกนะครับวันนี้คนชนะจะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปชิงอันดับ3นะครับคนที่ไปยืนรอชิงชนะเลิศอยู่แล้วนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นธนาสิงห์ดำช.5 พยัคฆ์นะครับที่เอาชนะกริดเงินแล้วก็ไปยืนรอชิงชนะเลิศแล้วนะครับคู่นี้นะครับคนชนะจะเดินหน้าไปชิงชนะเลิศกับทางด้านสิงห์ดำทันทีเลยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้านรงค์พันพินิจนะครับพิกัดก็คือ111ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉลามทองนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ส.สันเพชรนะครับมีทางด้าน ฉลามขาวมาลัยทองนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับสาดแข้งแรงดักเตะดักแทงนะครับหมัดศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้ก็แพ้1ไฟนะครับแล้วก็ชนะ2ไฟนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนทันเทพสจิตประเสริฐที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมานะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้านรงค์นะครับก็ เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องนะครับมีคุณโยธินพลาวุฒินะครับคอยดูแลเรื่องการฟิตซ้อมแล้วก็มีทางด้านเสียตูท่าแสยาสัตว์ผู้จัดการนะครับอันดับ2นะครับมวยรอบม้าบินครั้งที่11ครั้งที่ผ่านมานะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับปั๊มตีแข็งแกร่งขวางหน้าแทงยัดไส้แรงบูดูดันฟอร์มสดนะครับ3ไฟหลังสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่4นะครับเบอร์1สสละชีพที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับชก111ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับคู่นี้ชกกันนี่พิกัด111ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงฉลามทองมา 110.6 ขัดไปจุด4ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้านลงมา 110.8 ขัดไปจุด2นะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉลามทองจะดูลอยๆกว่านิดหน่อยนะครับก็ถือว่าน้ำหนักมาขาดคน คนละนิดคนละหน่อยทั้งคู่นะครับ คู่นี้นะครับเรทหลังจากชั่งไม้แรกนะครับต้องบอกว่าเรทเปิดมาช่วงแรกๆเลยนะครับและเรทครับมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับคู่นี้เรทเปิดมาหลังชั่งเสร็จใหม่ๆนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้านรงค์พันธ์พินิจนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับคู่นี้เคยปะทะกันมาแล้ว1ครั้งนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ25 ธันวาคมปี 66 ปลายปีที่ผ่านมานะครับชก110 ปอนด์นะครับเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉลามทองศิษย์ฉลามขาวเคยเอาชนะคะแนนทางด้านกล้านรงค์มา1ครั้งนะครับแต่ว่าวันนี้ทางด้านกล้านรงค์ช่วงหลังฟอร์มสดขึ้นมา3ไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเรทเปิดช่วงเช้าจึงเปิดเป็นต่อ19คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามทองศิษย์ฉลามขาวนะครับสถิติดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคยชนะมาแล้ว1ครั้งนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งนะครับพร้อมกับเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่12ได้สำเร็จนะครับเรทหลังชั่งนะครับไม้แรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้านรงค์เป็นต่อ19คู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามทองศิษย์ฉลามขาวครับ มาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีนะครับหรือว่าศิษย์สามพี่น้องนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมณีเพชรเกียรติอธิวัฒน์นะครับหรือว่าสบุญมีฤทธิ์พิกัด112 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำเอกนี่มาเข้าเวรแทนทางด้านฮารุนขานพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ก็รู้ตัวประมาณวันพุธนะครับแต่ก็มีรายการชกอยู่แล้วนะครับชกในวันที่9ชกในวันที่9นะครับถูกเรียกมาเสริมแทนเร็วกว่าปกติ 3-4 วันนะครับแต่ก็ถือว่าการเตรียมตัวการฟิตซ้อมก็ถือว่าเกือบๆจะเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับ คู่นี้ก็จะชกกันในพิกัด 112 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำเอกก็มัน 112.2 ลด.2 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินมณีเพชรมัน 112 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวนี่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูสูงกว่านะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรน้ำเอกนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดปทุมธานีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับที่ปทุมธานีนะครับมีทางด้าน วีเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็คอยดูแลนะครับเป็นมวยขวา สูงยาวฝีมือครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้าแทงตีนหน้าเร็วหลักเหลี่ยมดีมาศอกคมนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับก็แพ้คะแนนเบอร์1สอสละชีพที่ทีมวยสยามอ้อมน้อยชก111 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองชก108 ปอนด์ล่าสุดนี้แพ้คะแนนเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก110 ปอนด์นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็แพ้2ชนะ1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมณีเพชรก็เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สบุญมีฤทธิ์นะครับมีธนันศิรอนสุราชนะครับอุดรนินอุบลนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีคุณอธิวัฒน์คุณทรครับเป็นผู้จัดการให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี่ฟอร์มดูดีกว่านะครับชนะ2สะดุดแพ้1ไฟนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่3นะครับ เพชรกรเกรกเตอร์ยิมที่ราชดำเนินชก113 ปอนด์นะครับคู่นี้ความสูงความยาวอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีนะครับแต่ถ้าพูดถึงการเตรียมตัวนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นตัวยืนอยู่แล้วนะครับทางด้านฝ่ายแดงมาเสริมแทนแต่ก็มีรายการชกวันที่9นะครับก็ถือว่าการฟิตซ้อมการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนิดหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าเกือบเต็มร้อยเลยนะครับกระดูกการชกมวยนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมา80นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมา40ไฟต์เท่านั้นเองนะครับดูว่ากระดูกมวยทางด้านฝ่ายแดงจะชกมาเยอะกว่านะครับแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆดูเล็กกว่านะครับเพราะว่า52กิโลนะครับทางด้านฝ่ายแดงส่วนฝ่ายน้ำเงิน54กิโลนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะได้เปรียบสรีระส่วนสูงทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะได้เปรียบเรื่องการเตรียมตัวและเวทพิกัดปล่อยๆนะครับแต่ว่ากระดูกมวยผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับช่วงหลังก็ปะทะของดีมาเยอะเลยนะครับทั้งเบอร์1สสละชีพเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ผมดูว่าผ่านของแข็งๆมาเยอะกว่านะครับเลทหลังชั่งนะครับไม้แรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีนะครับเป็นต่อ19คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีนะครับก็ดูการชกมวยชกมาเยอะกว่านะครับช่วงหลังก็ผ่านของแข็งๆมาเยอะกว่าด้วยวันนี้ได้ใหญ่ได้ยาวกว่าด้วยถึงแม้ว่าการเตรียมตัวจะเป็นรองนิดหน่อยนะครับแต่ว่าดูว่าหน้าความใหญ่น่าจะช่วยได้ครับวันนี้น่าจะเอาชนะมณีเพชรเกียรติอธิวัฒน์ไปได้แบบสนุกนะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีเป็นต่อ19ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรชัยนาทโกบะลังสิตนะครับพิกัด122ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเจ้าอินทรีมา122ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็มา 122.4 ลดไป 0.4 นะครับความสูงความยาวใกล้เคียงกันเลยนะครับฝ่ายแดงนะครับเจ้าอินทรีเป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสกแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นคนดูแลนะครับมีโกเกียรติสมเกียรติเลียงประสิทธิ์นะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับเตี้ยสั้นเปิดเกมเข่าในล็อกรัดดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันหมัดศอกเสริมรุนแรงนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับก็แพ้2ชนะ1นะครับล่าสุดแพ้คะแนนยอดศิลาช.5พยัคฆ์ที่ราชดำเนินชก120ปอนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรชัยนาทเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่สสมหมายนะครับมีคุณสมหมายสกุลเมตตานะครับเป็นคนดูแลนะครับมีกำนันเน่งเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาเข้าเปิดเกมนะครับล็อกรัดตีเหนียวแน่นหมัดศอกเสริมรุนแรงนะครับขยันออกอาวุธนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็แพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟนะครับล่าสุดชนะนอกยกที่3บิลดินสอภูลสวัสดิ์นะครับที่ศึกมวยดีวิถีไทยชก122ปอนด์นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับคู่นี้นะครับเรทหลังจากช่างเปิดมาไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าอินทรีเป็นต่อ 11-8 นะครับความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับโดยเฉพาะหมัดต่อยได้คมแล้วก็แม่นนะครับมีวินาทีทองด้วยนะครับและที่สำคัญช่วงหลังดูว่าผ่านของแข็งๆมาเยอะเลยนะครับล่าสุดนี้ก็ ยอดศิลาช.5พยัคฆ์ดูว่าผ่านของแข็งๆมาเยอะกว่านะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยนะครับเลทหลังชั่งไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยเป็นต่อ 11-8 คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับมาเข้าเวรแทนทั้งคู่เลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือสลันบองสอทรงธรรมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรถถังน้อยเซอร์บัส99นะครับพิกัด120 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสลันบองมา 119.6 ขาดไป 0.4 ส่วนฝ่ายน้ำเงินรถถังน้อยนะครับมา 120 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ตลดนะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับสลันบองจะดูลอยๆกว่าคู่นี้มาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับเดิมทีจะเป็นทางด้านพรสวรรค์เกียรติไพศาลกับนักสู้บ้านแหลมบ้านะครับปรับเปลี่ยนล่าสุดก็เป็นสลันบองกับรถถังน้อยนะครับก็ถือว่าการฟิตซ้อมการเปลี่ยนเตรียมตัวนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสลันบองนี่ก็เป็นนักชกเกิดที่กัมพูชานะครับและมาโตที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนวัดทรงธรรมนะครับมีจ่าสิบตรีภัทรพงษ์นาควงศ์นะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งอาวุธหนักแรงต้นๆถือว่าอันตรายนะครับแล้วก็เคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับมีชนะคะแนนไซบอกสิทธิ์เจ๊ไก่ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับชก120 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนไซบอกอีกครั้งนะครับสคงกระพันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก116 ปอนด์ล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนรถถังน้อยเสือบัส99ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ชก116 ปอนด์ก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับ7ไฟต์นี่ชนะมารวดเลยแล้วก็ชนะน็อกไปถึง4ไฟต์นะครับเพิ่งจะสะดุดแพ้ไฟต์เดียวคือไฟต์ล่าสุดเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรถถังน้อยเป็นนักชกจากกัมพูชานะครับวัย 24 ปีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ส.จำเริญชัยที่จังหวัดจันทบุรีนะครับมีบาสท่าสอยดาวนะครับเป็นผู้จัดการและก็หัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายเลยนะครับฟอร์มสดไม่แพ้กันเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็ชนะน็อกยกที่2นะครับเซียเรนฮอนเนอร์มวยไทยนะครับนักชกจากประเทศไอร์แลนด์ที่ราชดำเนินครับหลังจากนั้นก็พลิกชนะเจ้าวายุชอเกียรติวินาที่ราชดำเนินชก116 ปอนด์ล่าสุดโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนสลันบองสอทรงธรรมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก116 ปอนด์ก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่6ไฟต์หลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะน็อกไปถึง4เลยนะครับก็ถือว่าฟอร์มสดมากๆเลยนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับไฟต์ล่าสุดเลยนะครับ10เดือนสิงหาคมปี 66 นะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรถถังน้อยสบัด99 ที่เบียดเอาชนะคะแนนมาได้ต้องบอกว่าวันนั้นคู่ขี้สูสีมากๆเลยนะครับหมด5ยกนี่ชูไหนก็ได้นะครับแต่ว่ากรรมการเลือกไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรถถังน้อยสบัด99นะครับที่เบียดเอาชนะคะแนนทางด้านสรันบองมาได้ในไฟล่าสุดวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตากันนะครับและก็การฟิตซ้อมไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเพราะว่ามาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับแต่ว่าวันนี้ทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้ใหญ่กว่านะครับ เลทหลังชั่งไม้แรกนะครับเปิดขายต่อรองคู่ขี้สูสีเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมชอบไปที่ความใหญ่ของธนาฝ่ายแดงนะครับสรันบองสอทรงธรรมไฟล่าสุดนี้เบียดแพ้มานะครับก็ถือว่าคู่ขี้สูสีเลยนะครับวันนี้แก้มือกันอีกครั้งแต่วันนี้ผมชอบไปที่ความใหญ่ของธนาฝ่ายแดงนะครับสรันบองสอทรงธรรมวันนี้น่าจะ อาศัยความใหญ่นะครับบทเบียดเอาชนะคะแนนรถถังน้อยเสือบัตร99 แก้แค้นได้สำเร็จนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยครับเลดหลังช่างเปิดใครต่อรองชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสรันบองสอทรงถามชอบความใหญ่ครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับคู่ที่1นะครับเลทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้านรงค์พันธ์พินิจคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวนะครับสถิติดูดีกว่าเพราะเคยชนะมาแล้ว1ครั้งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวเลทเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้านรงค์19 อยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวคู่ที่2นะครับเลทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีกระดูกการชกมวยชกมาเยอะกว่านะครับและผ่านของแข็งๆของดีๆมาเยอะกว่าวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการเลทเปิด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายแดงเจ้าอินทรีเกียรติเจริญไทยนะครับหมัดต่อยแม่นคมและแรงนะครับมีวินาทีทองช่วงหลังก็ผ่านของแข็งมาเยอะด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยเรทเป็นต่อ 11-8 คู่ที่4นะครับหลังคู่เอกเลยเปิดใครต่อรองชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสรันบองสอทรงธรรมวันนี้ดูได้ใหญ่ครับและสำหรับมวยชอบหนึ่งตัวของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่เอกนำรายการคู่ที่3นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ